นวัตกรรมจากข้าวกล้องงอกไรซ์เบอร์รี่สกัด
มีทั้งโปรตีนถั่วเหลือง เวย์โปรตีน zinc และโปรไบโอติก
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
แต่ เฮ้เฮ้ยยา ฉันสนุกสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้คือสงกรานต์แล้วค่ะ อุ้ยวันนี้คือบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบว่าต้อนรับสงกรานต์แล้วปีนี้คือสามารถออกไปเที่ยวเล่นได้แล้วว่าทุกปีคือแบบโควิดโคใจโคเอยเราไม่ได้ทำอะไรกันเลย แต่วันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ NIA Awesome Box ค่ะทาง NIA Channel นะคะ ทุกวันศุกร์เวลา 6 โมงก็จะเจอแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วย แล้ววันนี้ไม่ได้มาแค่คนเดียวด้วยนะคะ ยังมีพิธีกรน้องใหม่ที่เข้ามาร่วมกับเราและมาจอยกับเราในซีซั่นนี้ด้วยต้อนรับซัมเมอร์นี้เลย และนี่คือน้องกอตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับ
ไรทางนี้ทางนี้ มาใหม่ด้วย
มาใหม่ไม่รู้ไงว่าทางไหน
ทางนี้
ทางนี้ใช่ไหมครับ
นี่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับ NIA Awesome Box ด้วยนะครับ
ใช่ ได้ เลยใช่จะบอกเลยว่ายินดีต้อนรับมากเลย นี่กว่าจะมีคนหน้าใหม่เข้ามาช่วงสงกรานต์นี้ เราก็คือแบบคัดแล้วคัดอีก
เรียกว่าเปิดศักราชใหม่ต้อนรับปีใหม่นะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ขอให้เล่นน้ำสงกรานต์กันแบบว่า
ชุ่มฉ่ำไปเลย
ถูกใช่อยากทำอะไรทำแค่นั้นเอง
ยังไงมาใหม่โดยส่วนตัวยังไม่รู้ว่าแบบรายการนี้จะต้องทำยังไง EP แรก
EP แรกไม่รู้
บอกหน่อยว่าต้องทำอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยคือต้องแนะนำรายการก่อนเดี๋ยวฉันแนะนำรายการไปแล้วเดี๋ยวลองซ้อมนิดนึงได้ไหม
ครับ ได้อยู่แล้ว สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ NIA Awesome Box นะครับวันนี้พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาครับ
ทางช่องไหนคะ
ทางช่อง NIA Channel ครับ
เก่งมากอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอ mission ไม่รู้สิว่ารายการต้องมี mission ด้วย
Mission
และแกงหนักมากเคยให้ไปโดดแบบกระโดดร่มอ่ะตอนที่แพ้อ่ะ
ก็
รู้จักปะรู้ปะ
ไม่รู้จัก
mission ไปเลย
Mission ในวันนี้เราจะให้อินฟลูเอนเซอร์ของเรา แข่งกันกินข้าววิบาก ดูซิจะรอดไหม จับคนแพ้ปะแป้งไปเลยต้อนรับสงกรานต์
มาละค่ะ นะคะกติกาเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะแต่นั่นแหละใครที่แพ้นะคะต้องโดนนี่เลย
กติกาแบบนี้ อันนี้คือ
สงกรานต์ก็คือดินสีพองดินสอพอง
ดินสอพอง มาแค่ดินสอพองไม่พอต้องมีนี้ด้วยสำหรับสงกรานต์ปีใหม่ของไทยน้ำอมน้ำใจ
อะไรจ๊ะมีอะไรจ๊ะ
ก็คือเราจะให้กินประมาณครึ่งขวด
ให้กินว่าแล้ว
ไม่ได้หรอ
หล่อนก็ต้องกินอันนี้ด้วยค่ะถ้าอย่างนั้นอ๋อผสมกันเหรอเป็นค็อก
อ๋อ ไม่ให้กิน อ่ะ
อุ้ยโอ้โหอุ้ยหอมนะ
เมื่อ ก็น้ำอบไง สงกรานต์เนาะ
คิดถึงเลยเนาะอันนี้บรรยากาศแบบนี้มันกลับมาแล้วคือ
บรรยากาศเก่าๆ
ใช่คือมันเราไม่ได้แบบอยู่กับครอบครัวแบบนี้นานแล้วแล้วคือทุกคนก็แบบน่าจะแบบคิดถึงมันกับเทศกาลนี้ด้วย
โอเคกติกาก็คือรู้แล้วนะครับว่าเราต้องแข่งกันกินข้าวนี่ก็เป็นข้าวที่เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆนะครับกำลังร้อนเลยเดี๋ยวเราจะแข่งกันว่าถ้าใครกินแบบกินช้า
ค่ะ เออ แต่กินช้าใครหมดทีหลังดีกว่าอ่ะ
ก็จะโดน ปะแป้งด้วยดินสอพองนะครับ
ใช่
เอ้ยมีตัวช่วย
กำลังคิดอยู่ว่าอยากให้มีตัวช่วยเหมือนกัน
ไม่แต่ไม่ได้แบบนี้นะก็คือกินข้าวก่อนแล้วอันนี้ค่อยตาม
ทุเล่ถ้าเธอก็ทำคนเดียวเลยค่ะ
<laughs> เฮ้ยท้าทายเลยอ่ะ
ใครจะไปทำอย่างนั้นแล้วเออมันก็ไม่ท้าทายหรอก
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามีตัวช่วยนะครับก็คือซอสหน่อย
ปัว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 พอแล้ว
พอไหมของเธอพอไหม กินแค่นี้เองเหรอ
ปัวปัว
โอเค
กินแค่นี้เองเหรอ ใส่เข้าไปอีกดิอ่ะเอาเรากินแค่นี้อ่ะ
พอแล้ว
เออเหนื่อยนะเว้ยคือ
ต่อเวลา1 นาที 3 2กินไม่ได้
กูยอมแพ้เด้อ
10 วินาทีแรก
น้องข้าวนี่เยอะมากพี่โกงปะเนี่ย
อื มเข้ากันเนาะ
ผมไม่อยากกิน อุ้ยอุ้ย
เขาทำข้าวหล่นมันโกง
มันก็ไม่เป็นนี่ไง
มันโกง เออเล่นดิ พวกนะ
30 วิ
No
50 วิแล้ว53 54 55 56 57 1 นาทีหยุด
โอ้โห เย้ เราก็กินไม่หมดนะครับคำตัดสินจากคณะกรรมการที่พยายามที่จะนำเม็ดข้าว ผลคือ
พี่ไอวี่
พี่ไอวี่แพ้ ใช่ปะ
นี่ไอวี่แพ้ ใช่
สำหรับผู้แพ้นะครับแล้วก็จะ ลาดอันนี้
เฮ้ย ตลกเขาไม่เล่นกันถึงเลอะค่ะ
นี่ค่ะ
ว้าย
เฮ้ยมันจะย้อยไหมอ่ะ
มันไม่ย้อยหรอก
โอเค
อุ้ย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 
อุ้ยอย่าให้มันย้อยอย่าให้มันย้อย
ขอยืนอย่างนี้แบบ
โอ้ยค้างไว้ค้างไว้
แป๊บนึงเอาไว้ก่อนเธอ
ค้างไว้ค้างไว้ก่อน
คือมันเหลวไปไงไม่ใช่อะไรหรอกอุ้ยแต่หอมนะ
อุ้ย ไม่
มาเลยจ้าเอ้ย
เอ้ย อย่าให้มันไหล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 อย่างนี้ เรียกว่าเราก็ได้นอกจากจะได้ทำโทษเราก็ยังแบบสืบสานประเพณีสงกรานต์วันปีใหม่ไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะค้างอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งให้แป้งแห้งก่อน
ใช่ใช่
1 hour later.
เอาให้มัน
อ๋อได้ อันนี้ไม่ย้อยแล้ว
อุ้ยมันก็
เฮ้ย โอเคเก็บนะครับ
แต่เขาก็อยากโดนฮะเอาบ้างเพราะว่ามันสงกรานต์นิดเดียวนิดเดียวเหมือนกันเราโดนนิดเดียวจะไม่ทำเยอะ ครั้งนี้ เนี่ยมันต้องทำอย่างนี้ค่ะไม่ใช่แบบกดไม่ใช่ย้อยเป็นหินตาหินยายมาแต่งงานกันเลยจบโทษมานี่
เธอเป็นคนแพ้ค่ะ
เอาเหรอนิดเดียวตึ๊ดตึ๊ดช่างมันเถอะโอ๊ยโอเคดิฉันแพ้ก็ถือว่ายอมแล้วไม่แต่คือสงกรานต์อันนี้คือไม่ได้โดนลงโทษแต่แบบว่าเราก็ต้องปากกันนิดนึงอ่ะต่อกันดีกว่านะคะด้วยความเมื่อกี้เราแข่งอะไรกินข้าว
โอเค กินข้าวไปแล้วแสดงว่าในกล่องเนี่ย
ใช่ ว่าในนี้ก็ต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับน่าจะเป็นเคียว
ก็มีส่วนไม่อยากจะเดาแล้วแล้วไม่อยากจะฟังแล้วเรามาเปิดดีกว่า
เอ้าทำไมเธอตัดงั้นล่ะ
1 2 3นี่ นี่คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Origi Rice ครับ
Origi Rice รังเหรอ
ใช่ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยคือเขาได้รับทุนจาก
อืม
AIA มาผลิตเป็นเม็ดเคี้ยวแบบนี้นะครับชื่อว่าไบต์
อ่า อ๋อ แล้วคือเขาเรียกว่าอะไรนำมาต่อยอดดีกว่า
ใช
ในการที่ทำมาเป็นแบบเป็นเครื่องดื่มแบบชงเนาะด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นซองแบบนี้เลยนะคะคือฉีก
่ ครับ
ชงดื่มง่ายมากแต่แนะนำเลยตัวนี้คือในน้ำร้อนเนาะเพราะว่ามันจะได้ละลายได้ดีด้วยนะคะ
ตัวนี้นะครับคือผลิตมาจากข้าวกล้องงอกไรซ์เบอร์รี่
อ่า
ซึ่งข้าวกล้องงอกไรซ์เบอร์รี่เนี่ยคือมันเป็นกระบวนการที่แบบเขาบ่มเพาะจนทำให้มันเกิดเป็นข้าวงอกขึ้นมา
เออ ถูกต้อง
จะทำให้ตัวของข้าวมีประโยชน์ทั้งวิตามินทั้งแคลเซียมต่างๆคือมีแบบหลากหลายมากมายนะครับ
อืม อืม จะบอกว่าไอ้ตัวที่เป็นเม็ดเคี้ยวเขานะคะตัวนี้คือมันเป็นข้าวกล้องงอกไรเบอรี่ที่ผสมโกโก้แต่ตัวนี้เนี่ยที่เขาแบบดัดแปลงมาเป็นเครื่องดื่มเนี่ยตัวนี้จะเพิ่มกลิ่นวานิลาเข้าไปด้วยเดี๋ยวลองให้ชิมดีกว่านี่เลยนะคะส่วนประกอบสำคัญในหนึ่งซองเนี่ยประกอบไปด้วยตัวนี้เลยคือมันเยอะมากที่สำคัญคือตัวนี้นะคะวัตถุเขาเนี่ยให้ความหวานแทนน้ำตาลเนาะคือซูคราโลสนั่นเองและแต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติด้วยที่สำคัญคือข้อมูลสำหรับผู้ที่แพ้อาหารเนาะตัวนี้มันผลิตจากถั่วเหลืองอะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากนมด้วยใช่
อยากจะชิมละ ซึ่งวิธีการชงนี่ก็ง่ายๆเขาบอกว่าผสมน้ำร้อนประมาณสัก100มิลลิลิตรเท่านั้นเอง
อืม ก็แสดงว่าไม่เยอะมาก
ประมาณนี้
อ๋อ
เราใช้จินตนาการซึ่งของตัวสรรพคุณเนี่ยนอกจากตัววิตามินที่มันได้จากข้าวกล้องงอกไรซ์เบอร์รี่แล้วเนี่ยตัวสรรพคุณเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายบำรุงสายตาบำรุงโลหิตด้วยนะครับแล้วก็แคลเซียมเนี่ยยังจะช่วยเสริมสร้างกระดูกแล้วก็ทำให้ฟันเนี่ยแข็งแรงอีกด้วยชิมเลยนะครับ
อืม เออชิมเลยชิมเลยชิมเลย
เชียร์
หมดแก้วได้ไหมรอบเดียว
ไม่ได้มันร้อน
กลิ่นวานิลาคือเตะจมูกมากแล้วความข้าวมันแซงมาอีกรอบนึง
ใครที่เคยกินน้ำนมข้าวเนี่ยคือมากินอันนี้คือจะไม่แปลกเลยอันนี้รสชาติเหมือนน้ำนมข้าวที่มันมีกลิ่นของวานิลาด้วยคือคุณประโยชน์นะครับหลากหลายมากมายด้วยทั้งวิตามิน B3 B5 B6 แล้วก็แคลเซียมนะครับขึ้นรูปแบบตอกเม็ดอันนี้คือเป็นตัวเดิมนะ เป็นเม็ดเคี้ยวจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ซึ่งมีประโยชน์มากมายสูงสุดเพราะว่าเขาคัดวัตถุดิบคุณภาพดีจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่วนเสริมกสิกรรมไร้สารพิษเมืองชัยนาทนะครับตัวไบต์ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะกินได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยกันเลย
ใช่และสำหรับกล่องตัวนี้นะคะคือที่เขามาทำเป็นเครื่องดื่มเนี่ยหรือว่าอย่างเงี้ยตัวนี้คือก็คือสามารถทานได้แต่คือคำเตือนคือเด็กและสตรีมีครรภ์เนี่ยไม่สมควรรับประทานนั่นเองนะคะ
นะครับ คือสินค้าทั้งสองอย่างนี้นะครับเป็นสินค้าที่แบบเขายำวัตถุดิบจากแปลงนาข้าวอินทรีย์มาผ่านกระบวนการแปรรูปด้วยวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าขั้นสูงของข้าวและก็ยังได้สร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศไทยในด้าน BCG อีกด้วยครับซึ่งตอนนี้นะครับตัวผลิตภัณฑ์ตรงนี้เขากำลังเริ่มทำตลาดส่งออกซึ่งตอนนี้ไปหลายประเทศแล้วทั้งพม่าทั้งอินเดียนะครับในอนาคตเนี่ยเขาก็กำลังจะ พัฒนาเป็นอาหารเสริมอีกหลายผลิตภัณฑ์เลยเพื่อพัฒนาไปเป็นอาหารทางการแพทย์นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าข้าวของเขาเนี่ยได้รับมาตรฐานแน่นอนและอีกอย่างนะครับทางบริษัทเนี่ยเขายังส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกต้นไม้บนคันนาอีกด้วยเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยนะครับ
ค่ะและสำหรับรางวัลที่เขาได้รับนะคะนั่นคือรางวัล Creator Award 7 Innovation Award 2020 ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนะคะนั่นคือ Bright นะคะได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการประกวด Green Impact นะคะคลิกพลิกประเทศของบางจากค่ะและได้รับคัดเลือกนะคะเป็นสินค้า BCG Next Gen นะคะจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะและก็ Origi Rice นะคะได้รับคัดเลือกเป็นสินค้า BCG จากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศด้วยค่ะ
ซึ่งถ้าใครอยากจะชิมอยากจะกินเหมือนเราหรือว่าอยากจะมีไว้ติดบ้านนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ตามเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ
วันนี้เราขออนุญาตแจกกันนิดนึงนะคะใครที่ติดตามแล้วแต่ต้นรายการก็น่าจะรู้คำตอบแน่ๆเลยกับคำถามที่มีว่า
Origi Rice ตัวนี้นะครับมีส่วนผสมมาจากข้าวชนิดใดง่ายมาก
ใช่แล้วค่ะใครตอบถูกนะคะรับไปเลยนะคะ2รางวัลค่ะใครนะคะที่ไม่ทัน2รางวัลนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นมาแจกด้วยปกติแล้วเนี่ยคือมันกล่องละ500ไง
2 รางวัล ครับ
ใครที่ซื้อ4กล่องเนี่ยแถมไปเลย1กล่องนั่นเองค่ะเดี๋ยวถ้าหมดเขตยังไงเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบทางช่องทางนี้เลยนะคะเนาะโอ้ยวันนี้ก็คือสนุกมากเลยเนาะ
สนุกมากครับคือตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
คือ ทางได้ปะแป้งทางได้เราคิดถึงเทศกาลแบบนี้เชื่อได้ว่าพี่ๆทุกคนนะคะก็รอคอยเทศกาลวันสงกรานต์เนี่ยกลับมานะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้แบบว่าอยู่เย็นเป็นสุขกันเนาะร่มเย็นประมาณนั้น
ครับขอให้มีความสุขทุกคนนะครับผม
ถูกต้องแล้วสำหรับวันนี้พวกเรานะคะทั้งสองคนก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA นั่นเองค่ะที่เราแบบนำนวัตกรรมดีๆแบบนี้นะคะมาแนะนำให้กับทุกคนได้รับและก็ได้ชมกันนั่นเองนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะรายการ
ครับ
NIA Awesome Box นะคะทาง NIA Channel นั่นเองนะคะ
ครับผมออกอากาศทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์นั่นเองเนาะที่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วนะครับสวัสดีครับ